รถมันเลือดเยอะปะแล้วกล่องซ่อม
เก้าเก้าพี่แต่แบต
โอเคโอเคเขียนเอา
ถ้าจะให้ได้เปรียบอะตอนเนี้ยเราเราก็ต้อง อ่ารีบฟาร์มแล้วก็รีบไป เพราะเดี๋ยวมันก็มา
มันอาจจะเอาเซตบาเลตนอนยิงอยู่บ้านก็ได้วะ
มันอาจเออมันอาจจะเอา snipe มาตอนเนี้ยเพราะรู้เลยอะ ยังดักยังไงมันก็ต้องมาดัก
ดักในโรงปูนไหม
เราต้องไปปูนเขียวอีก
ใช่เอาเอาต้องเอาของไปเก็บก่อนแล้วก็ปูน
เผลอๆไม่เจอมันปูนเขียว
อืมน่าจะ
ดวงสมพงษ์กัน
เดี๋ยวผมจะอยู่บนเขา สายเมื่อกี้ทุกครั้งผมใจร้อนเนี่ยรอบนี้พี่ยูใจร้อนกับผมอีกแล้ว
แต่จอดเมื่อกี้ตอนมายิงลูกศรมันช้าไป ไม่
เออนิดเดียวเสียงมันอยู่ใกล้ๆผมละ
จอดรถปุ๊บ
ผมหลุดผมหลุด
โอ้โหเหี้ยโคตรเสียดายเลย แล้วแม่งสึกสตาร์ทรถผมก็รอเอ๊ะมันจะออกมาทางนี้มันเปิดประตูทิ้งไว้ที่ไหนได้แม่งออกอีกทางนึงสัตว์กดตีชิบหาย
ผมผมไม่วิ่งดักประตูเดินดักกลางถนน
ยูยูอย่าพี่ขับเองยูพัก
ถ้ายิงนะผมจะออกเอาลูกซองเข้าไปยิงเลย
เจ๊
เยดอ
เคยดูแลมโบ้
เยดอ
แลมโบ้ปืนกลนะ
แลมโบ้มันปืนลอยลัด
เออเออ
ดูผิดเรื่องมาเลย
พี่ยางมันแตกป่ะเนี่ยพี่ถอยหลัง
ใช่ใช่ ถอยหลังนะ
ถอยหลัง
มะม่วงแลมโบ้ก็มาวะ
ชุดขาวชุดเกาะขาวอะผู้หญิงวะยิงที่นี่ไม่เนี่ยระยะร้อยห้าสิบสี่เมตร
อะไรวะ
ไอ้เบิร์ด
ทำไมของมันชอบ
รถมันมีของเพราะถ้ามีก็ไม่มีก็เอาล็อกเนี่ยขนปูแดงอีกรอบนึง
หายวะ
อ้าว คือ
ไม่ก็เอาล็อกจะได้ปูแดงกลับไปเลย
อ๋อ
มาดูกลางแจ้งเนี่ยนะครู
ไม่เอาไป
เอาขับไปแล้วเหรอ
ไม่จะเอารถเอารถมันนั่นนี่ก็ได้หรอได้ปะเอารถมันมาขนปูนแดงให้เต็มรถแล้วก็ไปเลย
มันมีกล่องในรถไง
กล่องของดีปะล่ะ
กล่อง กล่องมีของปะ
ไม่เราก็เอาของใส่แล้วก็เอาปูนใส่ในรถให้มันจนกว่ามันจะเต็มพิกัดอ่ะ
ไม่กล่องมันมีของไหม
มี ครูดูดิผมยังไม่ดูเลยผมขับออกมาเลย
เต็มจอเลยอย่างนี้
ไปทำอะไรก็รีบๆทำไป
อืมเดี๋ยวแม่งมาเดี๋ยวเราเสียหมด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกลับกลับบ้านเลยกลับบ้านเลยไปกลับบ้านเลย
งั้นลองลงก่อนนะ
ของเต็มเลย
ลงช้าเลย
เกือบได้มันแล้วกู
ครูขึ้นมาดิ
ไม่เป็นไรวิ่งขับไปข้างหน้านะให้ขับไปที่ข้างหน้า
จะกลับแล้วใช่ไหมถ้าจะกลับก็จะได้ลงแล้วนะ
กลับ
เลย
เขารอมึงเนี่ย
สีอยู่นั่นก็ได้
เสกรูดมันเลยมันมันไปเอ็มอ่ะ
อืมร้อนมา
สเปคบาร์ใช่ไหมเอาเมื่อกี้เซิร์ฟรีหรือว่าเซิร์ฟอะไรวะ
ไม่รี
แล้วทำไมทำไมประตูนี่มันปิดเมื่อกี้มันเปิดอยู่เลย
ปิดอีก
เกือบเสียไอ้สิบหกกูหายละ
ถ้าเมื่อกี้ประตูเราปิดนะก็มีเอายังมีสิทธิ์นะประตูมันปิด เข้ามาแล้วมันปิดประตูด้วยอะไรอย่างเงี้ยเอารถค่อยเข้ามา มันไม่
มันน่าจะงงมั้งเพราะว่าตอนขับไปมันเปิดไว้เนี่ยแล้วไอ้เหี้ยมันมามันมันมันปิดเนี่ย ไป
เออ
รถ
โอ้ของเยอะอยู่เนี่ย ไอ้ควงไอ้ควง
อ้าวไปเลย
เดี๋ยว
เต็มไปหมดเลย
เปิดเปิด
ว่าว่า
ไปเคลียร์ปั๊มน้ำมันพี่หน่อย
ปั๊มไหน
ปั๊มเนี่ยปั๊มข้าง factory เนี่ยจะเติมน้ำมันน้ำมัน
ไปไหนวะ
เอ้า เอ้า ผมไม่ได้ปะ เอ้า อุ้ย เอ้า
อะไร
ลงไม่ได้
มันลงไม่ได้
ผมปีนผิดไง
มึง spacebar เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเซ่เซ่เดี๋ยว
ไป เบกบาร์ดูที่สูงขนาดนี้
ได้มึง
กดขึ้นข้างไว้กดขึ้นข้างไว้เดี๋ยวมันจะดันขึ้นเร็ว
spacebar spacebar แล้วกดนั่งอ่ะ เชื่อกูกูทำมาจำมาไอเนี้ย เร็วๆ spacebar
แล้วไม่ตาย
ไม่ตายมันจะติดไอ้กรงข้างล่างอ่ะกรงไอ้ข้างนอกอ่ะโอ้
กดกดได้เหรอ
กดแล้วก็มึงก็กดนั่งแล้วก็ค่อยๆค่อยๆกระเถิบกระเถิบลงลงมา
ซ่อมรถได้ไหม ซ่อมไว้ก่อน กันเหนียว
มึงเข้าใจปะ โอ้
เข้าใจ
โอ้ซ่อมไม่ได้อะ
มันจะวนทำไมวะน่ะ
น่าจะ
เดี๋ยวนี้ลอง
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนี่
spacebar มันกลัวอะไรของมันวะ
เพิ่มเลย
คนอื่นเขาจะพากันตายเนี่ย
งั้นจะรถได้ไหม อ่ะไปนะ
เอออะไรก็ได้ผมวิ่งไปก็ได้
อยู่ไหนเนี่ย
มันอยู่ข้างบนอยู่เนี่ย ไม่กล้าลงมาเลย กลัว
ปีนบันไดเมียงปีนผิด ล็อกเลย
เอ้ยเป็นจะได
นักฆ่าจริงปะวะ
ไปเนาะลงได้เนาะ
เนี่ย บ้า เนี่ย
spacebar ก็บอกว่า spacebar
กูกดแล้ว เนี่ย
spacebar แล้วก็กด S S spacebar อ่ะกูค้างมาแล้วเรียบร้อยไอ้เหี้ย เดี๋ยวไปก่อนเลยนะ
เออเราลงใหม่ลงใหม่อีกรอบได้ไหม
โดนลงเลย
กดกดลงใหม่อีกรอบนึงกดลงใหม่อีกรอบนึง ลงลงไหม
เอ้า
น่าอะไรเนี่ย
โอ้ย อะไรก็ได้ แม่ ไม่ใช่ว่ามันทีบัฟในห้องคุยๆนะตายยิงไม่โดนเนี่ยอะไรเนี่ย กูแค้นเลยนะคุณนั่งขี่เอาไว้ทั้งวัน
ดูงี้ยิงล้อก็ดีอ่ะไม่น่ายิงคนขับเลยคนเรียนคนขับอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ว่าโดนยิงล้อหรอก ไม่ยิงดีกว่ารอลงรถ
ลุยีไม่ยิงดีกว่าเมื่อกี้ได้รถสี่คันกลับบ้านยิ้มเลยนะกู ไม่รู้ทำอย่างนั้นนะ
ใจร้อน จริงๆทุกครั้งผมไม่เคยพี่ใจร้อนขนาดนี้นะทุกครั้งที่เห็นพี่เห็นผมเห็นมันเห็นพี่แบบรอมันลงรถตลอดเลยนะแต่รอบนี้พี่โคตรนะ
ไม่ก็ มันกลับหลังเลย
มันจะ
มัน
กลับหลัง
ถอย
กลับหลัง
หันเลย
รถเข้ามา
มันมันจะวนเช็คมันวนตั้งแต่ข้างหน้านี่แล้ว มันวนมันวนแบบเหมือนยังไงอะ มันไม่ออกหรอกถ้ามันออกอย่างน้อยอย่างที่ผมบอกอะ อย่างน้อยมันออกแบบไม่ไม่รู้ว่าเราอยู่มันดีกว่าอีก
โอ้ แม่ง
อ๋อ ที่ sniper ไอ้เหี้ย
อันนี้มันหมุนอะแต่มันไฟล์มันหายวะเป็นอะไรวะเนี่ย